สวัสดีครับมาพบกับช่างน้อยการาจนะครับวันนี้มาดูทีมงานนะครับว่า วันนี้ทำอะไรกันบ้าง ปั๊มลมเรานะครับ ชุดเครื่องมือ ช่างม่อนกำลังอัดลูกหมากแขน สเตย์ หมาก หลวมนะครับเพลาโบกี้แตก ตุ๊กตาเพลาโบกี้แตก หมากหลวม หมุนได้อะ โอ้แข็งแรงครับ แรงหนุ่ม ไปดูนะครับ เพลาโบกี้แตก เราเปลี่ยนไปแล้วนะครับ บูท นี่แตก ทั้งสองด้านนะครับนี่ก็ลำโพง ลำโพงรถพ่วง ไปดูด้านขวากันนะครับ ขวาก็แตกฮะ แตกใน ได้ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับสองด้านซ้ายขวา นี่ก็ช่างม่อนกำลังจะ ใส่ลูกหมากแขน จระบีก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ครบรอบหนึ่งแสนโล นี่เกิดการกินยางนะครับ การกินยาง ลูกหมากแขนหลวม เพลาโบกี้หัก เพลาโบกี้แตก เพลาจะสาย รถก็จะกินยาง ช่างเป๋ง ช่างเป๋งก็มา เออ นี่ก็เครื่องของฮีโน่นะครับ เมื่อก่อนเป็นก๊าซ ยกใหม่เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่เลย กับ เป็นเป็นน้ำมัน ยกเครื่องน้ำมัน ฮีโน่ จระบีลูกปืนล้อเราก็อัดเรียบร้อยแล้ว ช่วงนี้อู่เราก็จะว่างๆนะครับ เป็นช่วงกลางเดือน รถก็จะไปวิ่งงานกันหมด ก็มีแต่เคสหนักๆที่เข้ามา ก็เปลี่ยน ทั้งสองด้านตุ๊กตาพาบุกี้แต่แกน แกนสลักในเราไม่ได้เปลี่ยนนะครับก็ยังกลม กลมดีอยู่ ยังไม่สึก ซีลล้อก็มาครบ เรียบร้อยแล้ว นี่ก็ซีลจัมโบ้ล้อจาก ซ้ายขวา มันเป็นล็อกเล็กตัวนี้เป็นล็อกเล็ก นี่ก็ ล้อตาม นี่ตัวนอกตัวนอก ตัวนอก ล้อหน้าก็จะเปลี่ยนจระบีลูกปืนล้อมเหมือนกัน